เมื่อวานนี้ 25 ตุลาคม ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ร่วมพูดคุยในรายการทักษิณ ชินวัตร Theory and Thought ทาง Clubhouse Care Talk Care Clubhouse ครั้งที่ 45 โดยมีช่วงหนึ่งของการพูดคุยที่ทักษิณกล่าวถึงเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ตากใบระบุว่าการครบรอบ 18 ปี เหตุการณ์สลายการชุมนุมที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากตนขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับผู้สูญเสียเมื่อ 18 ปีที่แล้วเป็นช่วงรอมฎอนตนได้รับรายงานว่ามีการไปล้อมโรงพักตำรวจอยู่นานผลสุดท้ายมีเจ้าหน้าที่ที่ไปใช้น้ำฉีดและมีผู้เสียชีวิตหลังจากนั้นมีการสลายชุมนุมและจับตัวผู้ชุมนุมไปตนรู้ว่ามีการจับแต่ไม่รู้ว่าจับไปไหนไม่มีการมารายงานแต่มาทราบทีหลังว่ามีการตายเกิดขึ้นและยังมีการลำเลียงผู้ต้องหาที่นำไปซ้อนกันจนเกิดการขาดอากาศหายใจเรื่องนี้ตนไม่รู้ว่าทำวิธีนี้จากนั้นถูกเกลียดชังจากชาวมุสลิมที่นั่นมาทราบทีหลังว่าพวกเขาเองก็ทราบว่าเป็นการกระทำของทหารที่ฝ่ายที่ไม่เอาตนเองซึ่งตนไม่รู้ว่าใครเป็นคนสั่งการรู้แค่ว่าจะมีการบุกเอาคนที่ชุมชนแต่หลังจากนั้นไม่รู้อะไรเลยอย่างไรก็ตามแม้ไม่ได้สั่งการแต่ในตอนนั้นเป็นนายกต้องขอโทษพี่น้องชาวมุสลิมถือว่าเป็นการผิดพลาดอย่างแรงกับการลำเลียงผู้ต้องหาแบบนั้นเรื่องการแถลงการของกลุ่ม BRN กับการล้างเผ่าพันธุ์นั้นไม่จริงมันเป็นความผิดพลาดของการลำเลียงผู้ต้องหาไปในค่ายทหารที่ผิดหลักผิดทุกอย่างนายกเองไม่สามารถสั่งการได้ขนาดนั้นและตนมองว่า BRN ที่แถลงนั้นเป็นการพูดเอาลอพวกนี้ตนได้พบมาแล้วบ้างเรื่องเหตุการณ์ใต้มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้การเมืองนำถ้ายังใช้ทหารอยู่คงไม่มีประโยชน์นายทหารใหญ่ไม่เห็นไปนอนไปกินกับชาวบ้านเลยผมต่างหากที่ไปนอนค่ายทหารตนไปหมดไม่กลัวหรอกทักษิณกล่าว